ปวงข้าพเจ้าต่างชื่นชมในพระบารมี และสำนึกในพระกรุณาธิคุณ ที่ทรงมีต่อพสกนิกร ตลอดระยะเวลาที่ใต้ฝ่าบาท ได้อุทิศพระองค์ปฏิบัติบำเพ็ญพระกรณียกิจนานับประการ เพื่ออำนวยประโยชน์สุขแก่อาณาประชาราษฎร์ ทรงมุ่งมั่นที่จะสืบสานพระราชปณิธาน ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในการอนุรักษ์ฟื้นฟูศิลปวัฒนธรรม ภูมิปัญญาหัตถกรรมไทยให้ดำรงอยู่ยั่งยืนตลอดไป ด้วยพระอัจฉริยภาพ พระองค์ทรงต่อยอดผสมผสานมุมมองด้านแฟชั่นร่วมสมัย แต่ยังคงไว้ซึ่งการสืบสานอัตลักษณ์ เรื่องราวประจำภูมิภาค เป็นคุณูปการอย่างยิ่งแก่ปวงชนชาวไทย ทรงพระราชทานแบบลายผ้า ชื่อลายผ้ามัดหมี่ลายขอ เจ้าฟ้าสิริวัณวลี แก่ประสงค์นิกรชาวไทย อันเป็นสิ่งที่ประจักษ์ชัดถึงพระราชปรีชาสามารถในด้านการออกแบบเกิดความเชื่อมั่นในความงดงามของผ้าไทย จะคงอยู่คู่สังคมไทย โดยได้พระราชทานพระอนุญาต ให้กรมพัฒนาชุมชนและสภาสตรีแห่งชาติ ในพระบรมราชินูปถัมภ์จัดการประกวดผ้าลายพระราชทาน ผ้าลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณวลี นับเป็นมิ่งมงคลยิ่งต่อการเริ่มต้นกิจกรรมการประกวด